เรื่องนี้ชื่อจุดพักรถหลอนมุกดาหารครับเพื่อนๆ ผมจะเล่าให้ฟังแบบที่เจอมาด้วยตัวเองจริงๆ คืนนั้นผมขับรถคนเดียวจากสกลเข้าเมืองมุกดาหาร ถนนมันโล่งจนเริ่มรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ต้นทาง ลมเย็นแบบไม่ควรจะเย็นขนาดนั้นกลางหน้าร้อน ผมเปิดวิทยุแต่สัญญาณหายตลอดเวลาเลย ไฟสองทางมีแต่ช่วงๆ เหมือนติดๆดับๆ พอวิ่งไปได้สักพักก็เริ่มหิวจนต้องหาอะไรพัก ปกติแถวนี้น่าจะมีร้านข้างทาง แต่วันนี้เงียบกริบ ผมลองเปิดแผนที่ดูแต่ไม่เจอจุดพักรถใกล้ๆเลย ขับต่อไปเรื่อยๆ จนเริ่มสงสัยว่าหลงหรือเปล่าเนี่ย อยู่ดีๆ ไฟรถผมกระพริบหนึ่งทีเหมือนมีอะไรบัง ผมเบรกเบาๆ แล้วชะลอมองสองข้างทางก่อน แต่ก็เห็นแค่ต้นไม้กับทุ่งมืดๆ ที่ไม่มีบ้านคน ผมเลยเร่งเครื่องต่อไม่อยากจอดในความมืด ผ่านไปสักแป๊บ มีป้ายไม้โผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย เขียนว่าจุดพักรถดอนจำปา แบบลอกเลือนเก่าๆ ผมจำได้ว่าแถวนี้ไม่มีจุดพักชื่อนี้นะ เลยงงๆ แต่ตอนนั้นหิวมากเลยคิดว่าจอดพักแป๊บก็ได้ ทางเข้าเป็นลูกรังกว้างพอรถคันเดียวหลอด ผมเลี้ยวเข้าไปแบบครึ่งใจว่ามันไม่น่าไว้ใจ รอบๆเป็นป่ารกๆ เหมือนถูกทิ้งมาหลายปี มีศาลาร้างหลังเล็กๆ อยู่ลึกเข้าไปอีกหน่อย ไฟหน้ารถส่องไปเจอป้ายไม้หักคาอยู่พื้น ลมมันพัดแรงขึ้นแบบฉับพลันเหมือนมีคนผ่าน ผมดับเครื่องแล้วลงจากรถเพราะอยากยืดเส้น พอเหยียบพื้นก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาถึงต้นคอ เงาศาลามันดูยาวผิดปกติทั้งที่ไฟค่อนข้างอ่อน ผมเดินไปใกล้ๆ ก็ได้กลิ่นธูปเก่าลอยอ่อนๆ ทั้งที่รอบๆไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่บ้านคน ชั้นไม้ของศาลามันแอ่นนิดๆ แต่ยังพอใช้นั่งได้ ผมวางกระบอกน้ำแล้วก็มองรอบๆแบบช้าๆ ตอนนั้นเหมือนมีเสียงฝีเท้าเบาๆอยู่หลังศาลา ผมยืนฟังเฉยๆ แต่เสียงมันไม่ใช่สัตว์แน่ๆ มันเป็นจังหวะก้าวช้าๆ เหมือนคนลากส้นเท้า ผมขยับถอยเล็กน้อยแล้วหันไปมองเต็มที่ แต่หลังศาลามันมืดสนิทไม่มีแม้แต่เงาเดียว พอกลับมานั่งก็รู้สึกว่ามีใครจ้องจากมุมมืด ความรู้สึกมันชัดมากจนผมลุกขึ้นทันที ผมหยิบกระบอกน้ำแล้วตั้งใจว่าจะกลับรถเลย แต่พอหันไปมองทางเข้า มันกลับมืดสนิทผิดปกติ ทั้งที่ตอนเข้ามายังเห็นไฟถนนลางๆอยู่เลยนะ ผมเดินไปที่รถด้วยความรู้สึกไม่ปลอดภัย ระหว่างเดินเหมือนหูได้ยินเสียงลมหายใจชัดๆ แบบใกล้มากจนมีไอเย็นเฉียดหลังคอผม ผมรีบขึ้นรถปิดประตูแรงชนิดไม่สนมารยาทแล้ว กดสตาร์ทเครื่อง แต่เครื่องมันสะดุดแบบลางร้าย เหงื่อซึมทั้งตัว ทั้งที่ลมเย็นจนแขนขนลุกหมด จังหวะจะออกตัวนั้น มีเงาดำเดินออกจากศาลา ผมนิ่งค้างจนหายใจไม่ออกอยู่หลายวินาที เงานั้นยืนหันหน้ามาทางผม แต่เหมือนไม่มีหน้า เป็นทรงคนสูงๆ แต่รูปร่างเบี้ยวแปลกๆ ไม่สมส่วน ผมรีบเปิดไฟสูงส่องไป แต่ภาพมันกลับนิ่งเฉย พอส่องนานขึ้น เงามันขยับช้าๆ เหมือนจะเดินมา ผมออกรถทันที ไม่สนว่าทางข้างหน้ามืดแค่ไหน รถกระแทกหลุมลูกรังดังตุบๆ แต่ผมไม่หยุดดู กระจกหลังเหมือนมีรอยฝ่ามือเป็นทางยาว ผมกลืนน้ำลายจนเจ็บคอ แต่ยังไม่กล้ามองหลัง พอถึงปากทางกลับไม่มีถนนใหญ่ให้เห็นเลย ตรงหน้ามันกลายเป็นทางดินตันๆ กับต้นไม้รกๆ ผมหายใจติดขัด แบบไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ผมเบรกแล้วตั้งสติใหม่ว่าต้องหาทางออกให้ได้ ไฟฉายในรถหมดแบตไปนานแล้ว เหลือแต่ไฟรถ ผมลองถอยกลับเข้าไป แต่ทางมันเปลี่ยนไปหมด ต้นไม้สูงๆเมื่อกี้ กลายเป็นศาลาไม้ล้อมรอบ เหมือนทุกอย่างถูกจัดวางใหม่แบบตั้งใจ เหมือนมีคนปิดทางให้ผมออกไม่ได้เลย จู่ๆ ก็มีเสียงเหมือนของหนักตกบนหลังคารถ ผมสะดุ้งจนหัวชนพวงมาลัย แล้วเงยขึ้นดู ไฟหน้ารถสะท้อนเงาอะไรบางอย่างบนหลังคา เงามันค่อยๆ ขยับ เหมือนคลานไปทางกระจกหน้า ผมเหยียบคันเร่งเต็มเท้า ไม่คิดอะไรแล้วตอนนั้น รถพุ่งออกไปแบบกระแทกซ้ายทีขวาที แต่ผมยอมดีกว่าต้องเห็นมันชัดๆ ใกล้ๆ ระหว่างรถวิ่ง ผมเห็นเงาดำเกาะข้างประตู มือมันเรียวยาวผิดธรรมชาติ ยื่นมาจับกระจก ผมแทบหายใจไม่ออกตอนหางตามองเห็นมัน ผมเลี้ยวแรงจนรถเชออกมาข้างทางนิดหนึ่ง เงานั้นหลุดออกไป แต่ยังยืนอยู่ข้างทาง
มันยืนเอียงคอเหมือนมองผมแบบสนใจ ผมเหยียบคันเร่งสุดแรง แล้วตั้งใจจะพุ่งออกจากที่นี่ แต่เส้นทางมันวนกลับมาที่เดิมอีกครั้ง ผมเริ่มรู้แล้วว่าที่นี่ไม่ใช่จุดพักรถธรรมดา มันเหมือนพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่บนแผนที่จริงๆ หรืออาจจะไม่ใช่ของคนเป็นแต่แรก ผมเริ่มสวดในใจแบบมั่วๆ ที่เคยได้ยินมา แต่พอสวดเงาดำเริ่มขยับเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมือนมันไม่พอใจอะไรบางอย่างในคำที่ผมพูด ผมเลยหยุดสวดทันทีแล้วกดรอบเครื่องขึ้นอีก เสียงลมพุ่งเข้ารถแรง เหมือนมีอะไรตามมาติดๆ ผมไม่กล้าหันหลัง เพราะรู้สึกว่ามีหลายเงาแล้ว เงาพวกนั้นวิ่งตามทันแบบไม่ใช่ความเร็วของคน ไฟท้ายสะท้อนเงาพวกมันทาบกับถนนดินยาวๆ ผมเห็นแล้วแทบอยากปิดตาขับไปเลย จู่ๆไฟหน้ารถดับแบบไม่มีสาเหตุ ความมืดเข้ามาปกคลุมจนมองอะไรไม่เห็นเลย มีแต่เสียงฝีเท้ารายล้อมรถหลายทิศทาง ผมนิ่งค้างกลั้นหายใจอยู่ในรถเหมือนคนหมดแรง แล้วกระจกข้างก็ถูกแตะช้าๆ จากบางอย่างด้านนอก เสียงนิ้วลากเบาๆ ชวนขนลุก จนผมตัวแข็งทื่อ ผมรวบรวมแรงทั้งหมด แล้วบิดกุญแจสตาร์ทอีกที เครื่องติดแบบปาฏิหาริย์แทบร้องไห้ตอนนั้น ไฟหน้ากลับมาติดแวบเดียวแล้วดับอีกครั้ง แต่วินาทีนั้นผมเห็นว่าศาลามันใกล้เข้ามาเฉย ทั้งที่ผมไม่ขยับรถเลย มันกลับขยับเข้าหาเอง เหมือนพื้นที่ทั้งแถบค่อยๆบีบเข้าหาผม ผมเหยียบคันเร่ง แล้วหันพวงมาลัยไปทางไหนก็ตัน ทางเดิมหายไป กลายเป็นกำแพงไม้ผุๆ เส้นทางมันสลับเหมือนใครเล่นตัวต่อใส่ผม เงาดำตัวแรก ยืนบนหลังคาศาลามองผมตรงๆ ผมรู้สึกเหมือนโดนจับจ้องลึกเข้าไปถึงกระดูก ตัวมันสูงผิดปกติยังบอกไม่ถูกแบบสูงล้ำ มือมันยาวจนแทบแตะพื้นตอนยืนเฉยๆ ผมหลุดคิดว่าถ้ามันเดินเข้ามาผมไม่มีทางหนี อยู่ดีๆ กลิ่นควันไฟเก่าลอยมาทางลมแรงมาก กลิ่นเหมือนที่วัดเวลาเผาศพ แต่เก่ากว่าเยอะ ผมไอจนเจ็บคอแล้วต้องปิดจมูกด้วยเสื้อ พอเงยหน้าขึ้นเห็นเงาอีกสองตัวโผล่หลังศาลา พวกมันเดินช้าๆ เหมือนโดนลากขาแต่ไปได้เร็ว
ผมเริ่มทุบพวงมาลัยแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ไฟวับวับจากหน้ารถทำให้เห็นบางจุดชัดขึ้น ผมเห็นป้ายไม้หักๆที่พื้น เขียนว่า เมรุเก่า นี่มันไม่ใช่จุดพักรถเลยตั้งแต่แรก มันคือที่ที่คนไม่ควรเข้ามากลางดึกแบบนี้ ผมตะโกนลั่นรถโดยไม่รู้ตัว อยากออกไปให้ได้ เสียงฝีเท้ารอบรถหยุดลงพร้อมกันแบบน่ากลัว ความเงียบมันหนักจนรู้สึกเหมือนหูอื้อ ผมจับพวงมาลัยแน่นจนมือชา สักพักกระจกฝั่งคนขับถูกเคาะหนึ่งครั้ง เบาๆ แต่ชัดจนผมขยับตัวไม่ออก เคาะครั้งที่สองดังขึ้นกว่าเดิม ครั้งที่สามเหมือนหนักจนกระจกสั่น ผมไม่กล้าหันแต่รู้ว่ามันอยู่ห่างไม่ถึงคืบ ผมกดล็อกรถทั้งที่รู้ว่ามันช่วยอะไรไม่ได้หรอก อยู่ดีๆ ด้านหน้าก็มีไฟสว่างแวบขึ้น ไฟจากรถอีกคันที่ขับสวนเข้ามาแบบรวดเร็ว วินาทีนั้นเงาทั้งหมดหายวาบเหมือนไม่เคยอยู่ พื้นที่รอบๆ กลับมาเป็นถนนใหญ่เหมือนเดิม ศาลาหายไป ป้ายหายไป ทุกอย่างโล่งหมด ผมรีบขับตามรถคันนั้นทันทีไม่คิดอะไรแล้ว เขาขับเร็วมากเหมือนรีบออกจากตรงนั้นเหมือนกัน ผมพยายามจะบีบแตรแต่เสียงรถผมหายไปเฉย วิ่งตามจนถึงทางโค้งแต่มองไม่เห็นไฟท้ายแล้ว เหมือนรถคันนั้นหายไปในอากาศสะดื้อ ผมหยุดรถตั้งสติแล้วมองแผนที่อีกที แผนที่โชว์ว่าผมอยู่บนถนนใหญ่มุกดาหารปกติ ไม่มีจุดพักรถ ไม่มีทางดิน ไม่มีศาลา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเมื่อกี้ แต่ที่เบาะหลังมีรอยฝุ่นเป็นรูปมือยาวๆ3อัน ผมรีบปัดทิ้งแต่รอยมันกลับไม่จางแม้แต่นิดเดียว ผมตัดสินใจขับลุยต่อไม่กล้าแวะที่ไหนอีกแล้ว
ผ่านมาไม่กี่กิโลถึงป้อมตำรวจพอดี ผมจอดถามว่ามีจุดพักรถดอนจำปาแถวนี้ไหม ตำรวจมองหน้าผมนานเหมือนคิดอะไรบางอย่าง ก่อนจะตอบว่าแถวนี้ไม่มีจุดพักชื่อแบบนั้น แล้วบอกว่าเมื่อ 10 ปีก่อน เคยมีเมรุไม้เก่าถูกทิ้ง อยู่ลึกเข้าไปริมทาง แต่ถูกรื้อทิ้งไปนานแล้ว เขาบอกมีคนหลงเข้าไปบ่อย แต่หาทางออกไม่ได้ บางคนได้กลิ่นไหม้ บางคนเห็นคนเดินในมุมมืด แต่ตำรวจไม่กล้าเข้าไปตรวจ เพราะพื้นที่มันแปลก ผมฟังแล้วขนลุกซู่ทั้งตัว เพราะทุกอย่างตรงเป๊ะ ตำรวจถามว่าผมเห็นอะไรบ้าง แต่ผมไม่กล้าเล่า แค่บอกว่าเจอทางวนผิดปกติ และศาลาร้าง ตำรวจถอนหายใจแล้วบอกว่าให้รีบกลับบ้าน เพราะดึกๆมันจะลวงให้คนวนกลับเข้าไปอีก ผมขับออกมาจากป้อมด้วยใจเต้นแรงไม่หยุด แผนที่กลับมาใช้งานได้ทุกอย่างปกติดี ถนนก็สว่าง โล่ง แบบที่ควรเป็นตั้งแต่แรก เหมือนผมกลับมาอยู่ในโลกจริงอีกครั้ง ผมมองกระจกหลังเป็นครั้งสุดท้าย รอยมือบนเบาะหายไปแล้ว เหมือนไม่เคยมี แต่กลิ่นควันไฟเก่าๆ ยังติดจมูกอยู่ลางๆ ผมเล่าทั้งหมดนี้เพราะไม่อยากให้ใครเจอแบบผม ถ้าขับกลางคืนต่างจังหวัด อย่าเลี้ยวตามป้ายแปลกๆ โดยเฉพาะที่ไม่ขึ้นในแผนที่ ไม่ว่าจะหิวแค่ไหน บางที่มันไม่ใช่พื้นที่ของคนเป็นจริงๆ และบางอย่างอาจไม่ได้อยากให้เราออกมาได้ง่ายๆ ยิ่งถ้ากลิ่นควันไฟมาแบบไม่มีที่มา รีบออกทันที เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณว่ามีใครอยู่ใกล้มาก เรื่องที่ผมเจอคืนนั้นยังติดหัวจนทุกวันนี้ ผมยังไม่กล้ากลับไปเส้นมุกดาหารตอนกลางคืนเลย ขนาดผ่านตอนกลางวันยังรู้สึกเหมือนมีคนจ้อง เหมือนเงาอะไรสักอย่างตามมาจากคืนนั้น ทั้งที่ผมไม่เห็นมันอีก แต่รู้ว่ามันยังไม่ไปไหน ถ้าเพื่อนๆเจอจุดพักที่ไม่ควรมี อย่าเข้าไปเด็ดขาด เพราะคุณอาจจะไม่ได้กลับเส้นทางเดิม หรืออาจกลับมาแต่มีบางอย่างตามมาด้วย ผมอยากให้เรื่องนี้เตือนใจคนที่ต้องขับดึกๆ โลกเรายังมีพื้นที่ที่ไม่ควรถูกแตะต้องจริงๆ และบางครั้งมันก็เลือกคนแบบไม่บอกเหตุผล หวังว่าจะฟังแล้วระวังตัวกันมากขึ้นนะครับ นี่คือประสบการณ์จริงที่ผมไม่อยากเจอซ้ำอีก ขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะครับ support ผมด้วยการกดติดตามเล็กๆก็พอครับ เพราะแต่ละเรื่องผมตั้งใจเล่าให้จริงที่สุด แชร์ให้เพื่อนฟังถ้าคิดว่าเขาจะชอบแนวนี้ ไว้เจอกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับทุกคน เรื่องหลอนจากทางบ้านมีอีกเพียบเลย ขอบคุณอีกครั้งที่อยู่ด้วยกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่ครับ